กันชนหน้ากระจังหน้าไฟทั้งหมดเนี่ยสเกลแท้หมดเลยคุณดูกันชนท้ายทับทิมคิ้วโครเมียมอะไรมาครบเลยแล้วดูไฟท้ายไม่ขี้เหร่นะเฮ้ยมันก็คือ ไอ เจ็ด คุณดูสเกลของสองสองสองที่เราทำดูดูคันนี้นะครับ เห็นไหม แล้วดูด้านท้ายด้านท้ายกลมไหม กลมแบบสองสองสองนะตรงนี้ไม่บุบนะอย่างหรูท่านผู้ชมครับอยากจะแปลงนะครับมาครับ เรายังไม่อยากให้เห็นด้านข้างเราอยากให้เห็นใส่แบบใส่ล้อใส่อะไรครบองค์ประกอบก่อนนะครับอ่ะอยากให้มาดูด้านหน้าคุณดูด้านหน้า ดูด้านหน้านะครับขับมาเนี่ยเอาง่ายๆว่าถ้าคุณขับอยู่ข้างหน้าเนี่ยมองกระจกหลังยังไงอะ เฮ้ยมันก็คือ ไอ เจ็ด สเกลแท้ ฝากระโปรงกันชนหน้ากระจังหน้าไฟทั้งหมดเนี่ยสเกลแท้หมดเลยคุณดู คุณดูเอาแล้วกันนะครับเดี๋ยวในคลิปหน้าผมมาพูดถึง fitting ไฟหน้าทั้งหมดนะครับเซ็นเซอร์กันชนฝากระโปรงเนี่ย fitting เนี่ยเฮ้ยแม่งเป๊ะขนาดไหนเดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกแบบนี้เลยนะครับเปิดฝากระโปรงมาข้างในนี่แบบห้องเครื่องเนี่ย เรียบร้อยไม่มีช่องโหว่ เก็บให้เรียบร้อยเลยเดี๋ยวมาดูด้านท้ายมาเฮ้ยดูไฟท้ายดิโคตรสวยเลยอะ เนี่ย คุณดูฝากระโปรงคุณดูแก้มข้างท้าย ท้ายบั้นท้ายใหญ่ไหมเห็นไหม กันชนท้ายทับทิมคิ้วโครเมียมอะไรมาครบเลยแล้วดูไฟท้ายไม่ขี้เหร่นะโครเมียมนี่เงาวิ้งเลยนะดู ข้างท้ายนี่แบบขับตามหลังมาเนี่ยอ่ะขับตามหลังมา ไอ เจ็ด ป่ะ ไอ เจ็ด ครับท่านผู้ชมติดตามกันนะครับว่าอยากเห็นเมื่อไหร่เสร็จเมื่อไหร่เสร็จเมื่อไหร่เสร็จระบบฝากระโปรงท้ายคุณดูนะครับเป็นปุ่มกดนะ นี่ครับ ไฟฟ้าใช้งานไม่ได้เหมือนเดิมครับ นะครับอ่าปุ่มกดปิดครับ ประตูดูด เห็นไหมครับ fitting สวยงามเป๊ะแบบเป๊ะสวยๆเลย ดูคันนี้ อ่า S-Class อีกหนึ่งรุ่นนะครับระหว่างเปรียบเทียบซีรีส์เจ็ดกับ S-Class นะซีรีส์เจ็ดคือ f ศูนย์ สอง ไป จี สิบสอง กับ ไอ เจ็ด ได้ ส่วน สองสองหนึ่ง S-Class มันระดับเดียวกันกับซีรีส์เจ็ด S-Class ระดับเดียวกันราคาใกล้เคียงกันรถมือสองตอนนี้ราคาใกล้เคียงกัน S-Class ดับเบิลยู สองสองหนึ่ง นะครับท่านผู้ชมคือรุ่นนี้ แปลงโฉมไปได้ ดับเบิลยู สองสองสอง และ ดับเบิลยู สองสองสาม ล่าสุดเลย อ่ะเดี๋ยวผมจะเอางาน ดับเบิลยู สองสองสาม ล่าสุดให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแต่คุณดูสเกลของสองสองสองที่เราทำดูดูคันนี้นะครับ เห็นไหม รถดูทรงยาวนะครับของเดิมระบบถุงลมนะเอาออกเลยไม่ต้องมาปวดหัวกับโช้คเดิมที่มันจะรั่วรั่วบ่อยๆแล้วก็แพงมากใส่ระบบเมกาเข้าไปเลยจอดกองเตี้ยได้ขึ้นห้างขึ้นเนินน้ำท่วมยกสูงได้ขับนุ่มสบายกว่าเดิมนะครับคุณดูพอจอดแบนๆนะครับเปลี่ยนล้อชุดหนึ่งสเกิร์ตข้างคุณดูนะครับของเราใส่ใจเรื่องสเกิร์ตข้างสเกิร์ตข้างเรามาเป็นแบบทรง ดับเบิลยู สองสองสอง นะ อ่าที่อื่นไม่มีแล้วดูด้านท้ายด้านท้ายกลมไหม กลมแบบสองสองสองนะตรงนี้ไม่บุบนะคุณดูดีๆนะตรงนี้ส่วนใหญ่เขาแปลงกันบุบนะมันจะบุบเข้าไปอันนี้เรากลมๆออกมาเลยนะบันไดข้างกับตัวนี้รับทรงเห็นไหมบันไดข้างเนี่ยถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยมันจะดูรถมันจะดูสูงดูนะอ่าดูเห็นไหมเห็นไหมเห็นคุณเห็นนะแบนปุ๊บแล้วก็ไปรับกับกันชนหน้าด้วย เห็นไหมคุณดูนะทรงมันมารับกับกันชนหน้า เนี่ย เห็นไหม แล้วถ้าคุณดูที่อื่นที่ที่แปลงนะด้านข้างคุณจะลอย ไม่สวยแล้วรถจอดแบนงี้คุณจะเห็นสังเกตง่ายๆเลยรถแบนทั้งคันเลยนี่คือการจัดทรงรถนะครับใส่ล้อใส่ถุงลมเรียบร้อยปุ๊บรถมาทรงสองสองสองเลยครับอย่างหรูท่านผู้ชมครับเอาเป็นว่าผมฝากไว้ครับท่านผู้ชม ใครที่ใช้รถ bmw series เจ็ด F ศูนย์ สอง อยู่ หรือใครที่ใช้ S-Class ดับเบิลยู สองสองหนึ่ง อยู่ มันสามารถที่จะแปลงโฉมได้ ถ้าฟังเฮียรีวิวแล้วรู้สึกว่าไม่อยากจะขายรถเพราะราคามันตก อยากจะใช้ต่อ ตรงใจตรงคอนเซปต์เหมือนที่เฮียพูดอยากจะแปลงนะครับมาครับ บี เอ็ม F ศูนย์ สอง ไป G สิบสอง ได้ ไป ไอ เจ็ด ได้คือตัวนี้ S-Class W สองสองหนึ่ง ไปสองสองสองได้และไปสองสองสามได้ครับล่าสุดนะครับเดี๋ยวผมฝากติดตามผลงานเลย ดับเบิลยู สองสองหนึ่ง ไป ดับเบิลยู สองสองสาม แปลงจัดชุดเต็มสเกลแท้ทั้งภายนอกและภายในข้างในเนี่ยเป็นสองสองสามทั้งหมดเลยครับพวงมาลัยจอ Android ตัวทัชสกรีนตัวเก้าอี้ที่นั่งเบาะแผงประตู ทั้งหมดเนี่ยเป็นสองสองสามทรงสองสองสามหมดเลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาติดตามชมกันได้เลยอ้าวฝากไว้ด้วยครับท่านผู้ชมครับกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวผมจะมานำเสนอเรื่องราวในการแปลงเปลี่ยนโฉมรถ อ่าไม่ว่าจะรุ่นอะไรก็ตามนะครับ นำผลงานใหม่ๆมาให้ ท่านผู้ชมได้รับชมกันกดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดโอกาสนะครับวันนี้ไปก่อนครับ